โอ้แรงขนาด
ค่าแล้วรถผม อย่าคอนเทนต์เลย แลนลงให้หน้า ค่าไส้ โอ้ค่าไส้ โอ้ ค่าไส้ครับ โอ้เดี๋ยวคอนเทนต์เลยวะ แล้วจูบคักจูบแน่ฮะ ว่ามันสิแก่นแก่น <laughs> ฮะ เอาถ่ายคลิปมาเนี่ย บืดมาจักหน่อยกันนะ
บอกกันแล้วลงในหน้าจากไหนวะ โอ้แรงขนาด
เกือบขึ้นว่าได้เด้ โอ
โอ้ย้เดี๋ยวไอ้หงก็มาซอยกันอยู่ได้แล้วครับ
ฮะ ว้า ป้าเกือบขึ้นว่าได้
ไปรถเกี่ยวมันยังมือลงทาง
ป้าทางนี้ว่าโหดคืออีหลีครับ เนี่ยไฮหน้ามันเป็นไฮหน้าอะไรครับเนี่ยมันเป็นมันเป็นทรายเบิดเหรอเฮ็ดหน้าบ่ได้หรอก โซนทางอุบลครับเนี่ยอุ้ย ค่าค่าค่าเนี่ย ค่าทรายครับโอ้ผมลงเลยอะไรลงไปผมเนาะ มันอยู่ในรถไหมมัน มึงก็ยังมันเป็นดินแกนที่แท้มันเป็นทราย เสียเบียร์ก็บ่บอกไงว่ามันเป็นทรายเลยเดี๋ยวนี้ เอามาหอดต่อถึงครับผมไปลุยงานต่อ เกือบได้เอารถไถมาลาก